สวัสดีครับท่านผู้ชม และแฟนคลับอธิบายเอกวาลทุกท่าน วันนี้นะฮะไอเดียง่ายๆนะฮะ ในการทำร่ม ร่มอ่า เป็นผ้าใบนะฮะ ที่จะกันฝนนะฮะ เดี๋ยวท่านผู้ชมยังไม่ยังไม่มีไอเดียที่จะทำตรงนี้นะฮะ ก็สามารถใช้เทคนิคตรงนี้ไปทำได้นะฮะเป็นไอเดียง่ายๆใช้เหล็กไม่กี่ชิ้นนะฮะเหล็กสามชิ้นเจาะรูสองจุดนะฮะ ทำไมไอเดียร่มร่มพับเนี่ยมีจุดหมุนนะฮะ จุดหมุนแบบนี้นะฮะ กับร่มสไลด์นะฮะ คือร่มสไลด์มันมีข้อเสียนะฮะมันติดขัดนะฮะ มันใช้งานบ่อยๆมันก็กึกกักกึกกักนะฮะสไลด์ใน เพลาทรงกระบอกนะฮะมันก็ใช้งานไม่ค่อยดีนะฮะเดี๋ยววันนี้เราไปดู ร่มพับจุดหมุนนะฮะ เรียกง่ายๆว่าเป็นร่มพับเลยนะฮะ เข้าไปชมคลิปกันเลยนะฮะ ตรงนี้นะฮะเป็นร่มพับนะฮะจุดหมุน คือจุดหมุนเขาเนี่ยเขาจะมีจุดหมุนตรงนี้หนึ่งนะฮะ นะฮะแล้วก็จุดหมุนตรงนี้ นะฮะ อีกหนึ่งนะฮะ มันก็จะลงมาแบบนี้นะฮะฟาบ เดี๋ยวสาธิตกันเลย แบบนี้นะฮะถอดออก แหมแบไตซะ โอ้โห สุดๆเห็นไหมฮะฟาบ นี่เป็นไงเล่า นะฮะ แบบนี้นี่เอง ถ้าเราสไลด์เนี่ยเราทำทรงกระบอกไว้ตรงเนี้ยหนึ่งจุด กับตรงนู้นหนึ่งจุดนะฮะ แล้วเราสไลด์เข้านะฮะ มันจะกึกกักกึกกักกึกกักขืนขืนนะฮะ ถ้าเราทำเป็นจุดหมุนนะฮะ แบบนี้นะฮะ มันก็จะ เนิบลงแบบนี้นะฮะมันมีจุดหมุนนะฮะ มันก็จะง่ายกว่านะฮะ ถ้าเป็นสไลด์เนี่ยเราสไลด์เข้าไปกึก มันก็อาจจะเข้าไม่พร้อมกันฮะมันคึกคักคึกคักคึกคัก ทำไปทำมาพัง พังจ้อยนะฮะเขาเรียกว่า <laughs> ก็คือมันไม่มีจุดหมุนนะฮะ ก็ไอเดียตรงนี้ก็นะฮะเห็นไหมฮะ เดี๋ยวดูด้านนี้ว้าบ เห็นไหมฮะปล่อยลงฟับ เห็นไหมฮะพอมันมีจุดหมุนเนี่ย คุณจะทำยังไงมันก็ไม่พังนะฮะ ลมพัดลมตีนะฮะมันมีจุดหมุนมันก็ให้ตัวได้อีกต่างหากนะฮะโอ้โห อธิบาย ใช้มา เป็นสิบปีนะฮะ <laughs> ยังไม่เคยมีปัญหานะฮะ โอ้โหเด็ดเด็ดขาดจริงๆนะฮะตรงนี้ ก็ไอเดียต่างๆนะฮะคลิป แก้ไขปัญหานะฮะ อธิบายเอกวาลก็ เอาชีวิตประจำวันนะฮะการสร้างเครื่องมือมาเล่าสู่กันฟังนะฮะ ปกติก็ไม่ค่อยแบไตสักเท่าไหร่นะฮะ ปกติอมภูมินะฮะ <laughs> ไม่ใช่ <laughs> ปกติไม่ใช่อมภูมินะฮะ คือปกติไม่ค่อยได้อัดคลิปนะฮะ เพราะว่างานเยอะนะฮะ งานโปรเจกต์ งานอ่าแก้ปัญหานะฮะ ก็ส่วนใหญ่ก็ใช้ชีวิตจริงนะฮะ ใช้ในชีวิตประจำวันจนแบบ อ่าทนทานนะฮะ ถึงจะมาทำคลิปให้ดูนะฮะ โอ้ใช้ไม่ดีแล้วมาทำคลิปให้ชาวบ้านเขาดู ชาวบ้านเขาก็นะ แก้ไขปัญหาไม่ได้นะฮะ คลิปก็โดน dislike เข้าไปอีก โอ้โหทำคลิปยังไง อธิบายยังไง ไม่ได้เรื่องเลย คือผมไม่ทำนะฮะ <laughs> ผมก็ทำคลิปที่มันมีคุณภาพนะฮะ ใช้งานจริงจนแบบโอ้โหสมบุกสมบันสุดๆ แก้ไขปัญหาได้สุดๆนะฮะ อุ้ย ถึงเอามาให้ท่านผู้ชมได้ดูนะฮะแน่มีขาค้ำด้วยนะฮะ ธรรมดาซะที่ไหนนะ เห็นไหมฮะ เข้าเหล็กรูตรงนี้นะฮะ น่เอาสิ เอากับมันได้ไหมล่ะ โอ้โห ลมกินได้ไหมครับนี้ เห็นไหมฮะ ไอเดียแค่ตรงนี้ นะฮะ วันนี้อธิบายเอกวาลจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะ ถูกใจคลิปนี้ก็กดไลค์ด้วยล่ะ อย่าลืมกดติดตามนะฮะ อย่าลืมกดกระดิ่ง คลิปใหม่ๆเข้ามาทุกวัน วันนี้อธิบายเอกวาลลาไปก่อน สวัสดีครับ